เรื่องสัมผัสที่ หก ตอนที่ สี่ ลิฟต์ไปชั้น สิบสาม คุณเคยกดลิฟต์ไปชั้นที่ไม่มีอยู่จริงไหม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องสัมผัสที่ หก คืนนี้ผมจะพาคุณไปที่คอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านกลางเมือง ที่แม้จะมีระบบรักษาความปลอดภัยทันสมัย แต่ก็มีบางสิ่งที่เทคโนโลยีจับไม่ได้ เรื่องนี้มาจากแพรว กราฟิกดีไซเนอร์วัย สามสิบ ที่พักอยู่คอนโดนี้มากว่า ห้า ปี เธอไม่เคยเจออะไรแปลก จนกระทั่งคืนนั้น เป็นคืนฝนตก แพรวเลิกงานดึกกว่าปกติ เดินเข้าคอนโดเกือบเที่ยงคืน เธอกดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้น สิบเจ็ด ซึ่งเป็นชั้นที่เธออยู่ ระหว่างลิฟต์เลื่อนขึ้น เธอเหลือบมองตัวเลขบนแผงควบคุม เลขเปลี่ยนจาก สิบเอ็ด ไป สิบสอง และ สิบสาม เธอขมวดคิ้วทันที เพราะคอนโดนี้ไม่มีชั้น สิบสาม เหมือนกับคอนโดและโรงแรมอีกหลายแห่งที่หลีกเลี่ยงเลข สิบสาม เพราะความเชื่อ ลิฟต์หยุดลง ประตูก็เปิดออกช้าๆ แพรวเล่าว่าเบื้องหน้านั้นเป็นทางเดินแคบๆ ไฟหรี่สีอ้อม กระพริบช้าๆ พื้นพรมสีน้ำตาล ชื้นๆ มีกลิ่นอับ เหมือนค้างอยู่หลายปี มีประตูห้องเรียงราย แต่ทุกบานประตูปิดสนิท และไม่มีป้ายเลขห้องใดๆเลย ขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเธอก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของแม่โทรมา
แพรว ลูกอยู่ไหน แม่ฝันร้าย เห็นลูกติดอยู่ในที่แคบๆ มืดๆ แล้วมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังลูก ไม่พูดอะไรเลย
แพรวตัวเย็นเฉียบ เธอหันกลับไปมองในลิฟต์ แล้วเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังของตัวเองในเงาสะท้อน เธอกระโดดเข้าไปในลิฟต์ กดปิดประตูรัวๆ ประตูปิดช้าๆ และก่อนจะปิดสนิท เธอได้ยินเสียงเคาะประตูห้องหนึ่งเบาๆ ดังขึ้นทีละครั้ง ลิฟต์เลื่อนขึ้นต่อ ข้ามชั้น สิบสาม ไปยังชั้น สิบเจ็ด เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงห้อง เธอล็อกประตูทุกชั้น ปิดม่าน นั่งนิ่ง ไม่กล้าหลับ วันต่อมา เธอไปแจ้งนิติบุคคล นิติตอบกลับด้วยสีหน้าแปลกๆว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ มีคนเคยเจอแบบนี้ แต่ทุกคนเจอกันตอนดึกมาก แล้วส่วนใหญ่จะได้กลิ่นชื้นๆ เหมือนห้องที่ปิดมานานมาก เราเคยเช็คกับช่างแล้ว ลิฟต์ไม่ควรจะขึ้นไปหยุดที่ชั้นนั้นได้เลย เพราะมันไม่มีอยู่จริงในระบบ
บางทีมันอาจไม่ใช่ชั้น สิบสาม แต่มันคือพื้นที่ว่างระหว่างความเป็นจริงกับบางสิ่งที่เราไม่ควรไปเห็น หากคุณกดลิฟต์แล้วเห็นเลข สิบสาม สว่างขึ้นมา อย่าออกไป แค่ปล่อยให้ประตูปิด แล้วหวังว่ามันจะพาคุณกลับมา ขอบคุณที่รับฟังเรื่องสัมผัสที่ หก ตอนที่ สี่ ตอนหน้าเตรียมพบกับเงาใต้เตียง ที่เด็กชายคนหนึ่งเห็นทุกคืน แต่พ่อแม่ไม่เคยเชื่อ แล้วพบกันใหม่ในความมืดครับ